สวัสดีครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตรายได้ที่ผมได้จากการขุด เหรียญ บี ที ซี หรือว่าการขุดเหรียญ Bitcoin นะครับผมจะเป็นการหารายได้เสริมของผมนะครับผม วันนี้ถือโอกาสอัดคลิปวิดีโอไว้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆที่กำลังจะหาช่องทางในการหารายได้เสริม อีกหนึ่งช่องทางเลือกก็คือการขุดเหรียญ บี ที ซี อย่างที่ผมเลือกมานะครับ ผมจะไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำปัญหาที่ผมเจอแล้วก็ ที่ผมใช้รุ่นนี้จะมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ปัญหาที่เจอในการขุดต่างๆนะครับผม อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมมาอัปเดตรายได้ก่อนนะครับผมประมาณ หนึ่ง เดือนนะ ผม หนึ่ง เดือนนี้ผมรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ นี่นะครับรายได้ คือตัวเครื่องนี้สามารถผลิตผลิตเงินให้ผมทุกเดือนได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แต่ผมต้องบอกก่อนว่า เอ่อในการขุดเนี่ย ตัวเครื่องตัวที่จะขุดเหรียญ Bitcoin เนี่ยมันกินไฟค่อนข้างที่จะมากนะ เครื่องตัวนี้จะเป็นรุ่น S สิบเก้า J Pro นะครับ แรงขุดที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ที เอช นะครับ มันจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย วัตต์ ซึ่งกินไฟเยอะมาก ย้ำอีกทีว่าถ้าพี่ๆที่ไม่มีโซลาร์เซลล์หรือว่าจะเสียบไฟบ้านในการขุดเนี่ยไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันยังไงมันก็ขาดทุนเนาะ เพราะว่า เอ่อกำลังขุดมันน้อยนะครับ ถ้ามันกินไฟค่อนข้างที่เยอะ ถ้าเราเสียบไฟแล้วก็ให้เครื่องทำการขุดเนี่ยเพื่อหารายได้เนี่ย มันจะไม่คุ้มกับค่าไฟนะครับผม สมมุติเราเราอาจจะขุดได้ หนึ่ง บาท แต่ว่าค่าไฟเราเสียไป สาม บาท แสดงว่าเราก็ขาดทุนใช่ไหมครับ แสดงว่าระบบนี้ก็ต้อง เหมาะกับพี่ๆที่มีระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งโซลาร์เซลล์ที่ผมติดตั้งอยู่ที่ร้านของผมเนี่ย เดิมแล้วผมจะติดที่ประมาณ สาม กิโลวัตต์นะครับ ก็จะพอดีกับที่ร้านนะครับ ไม่ค่อยไม่มีไฟเหลือมาครับมามาใช้พวกนี้หรอก ผมก็ถือโอกาสนี้ลงทุนในการติดโซล่าเพิ่มนะครับ เป็นประมาณ เก้า กิโลวัตต์นะครับ ก็ไฟที่เหลือก็จะ cover ในส่วนค่าไฟที่ผมต้องจ่ายทุกเดือนก็แทบจะไม่ต้องจ่ายค่าไฟในแต่ละเดือนละ ซึ่ง gap อีก gap หนึ่งที่มันไฟที่มันเหลือเนี่ยผมก็จะเอาไฟจุดเนี่ยที่เหลือก็จะมาให้เครื่องตัวนี้ในทำการขุด ถึงบอกว่าผมไม่ได้ขุดทุกวันนะครับ ผมจะขุดเฉพาะที่วันที่ไฟของผมตอนเช้าเนี่ยมันเหลือจริงๆนะครับ หรือว่าบางวันผมไม่ได้เปิดแอร์ผมก็จะเอาไฟที่เหลือจากการที่ไม่ได้เปิดแอร์เอามาเผา เป็นเงินอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม เอ่อต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวนะครับ ผมติดไป เก้า กิโลวัตต์เนี่ยคือ ระบบโซลาร์เซลล์จริงๆของผมเนี่ยเอ่อมันผลิตได้ประมาณ หก กิโลวัตต์เองนะครับผมเพราะว่าเหมือนตะวันมันจะอ้อมนะครับช่วงนี้ ตะวันมันจะอ้อม กำลังงานผลิตของผมจริงๆได้แค่ หก กิโลวัตต์ แต่มันหน้าหนาวเนาะมันไม่ค่อยได้เปิดแอร์ก็ไฟอาจจะเหลือเยอะหน่อยครับผมก็เลยเอาไฟจุดนี้มาเผา แต่ถ้าเป็นหน้าอื่นๆ อาจจะผลิตได้เต็มนะครับ แปด เค เก้า เค แปดพัน เก้าพัน วัตต์จริง แต่ว่า เออเราต้องไปเปิดแอร์ใช่ไหมครับผมไฟจุดนั้นก็อาจจะ ไม่ค่อย balance ไฟอาจจะเหลือน้อยหน่อยครับผมก็จะขุดเฉพาะตอนที่ไฟผมเหลือเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอัปเดตรายได้ไปแล้วแล้วก็ คำแนะนำก็คือต้องติดกับ พี่ๆที่มีโซล่าเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งอย่างเลยผมลงทุนไปสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ความจริงลงทุนเสียกับโซล่าจะจะเยอะกว่านะครับประมาณถ้าถ้าติดตั้งเองก็ก็งบประมาณเกือบ เกือบแสนอยู่เหมือนกันนะครับประมาณนี้อันนี้คือผมติดไว้เพื่อ เราลดค่าไฟสำหรับร้านอยู่แล้วนะครับผม ผมจะพามาดูในการลงทุนของเครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้ผมจะได้มาที่ราคาประมาณ ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เฉลี่ยกันแล้วนะครับผม เอ่อถ้าคิดเป็น อาร์ โอ ไอ คืนทุนถ้าเราขุดได้เดือนประมาณพันกว่าบาทเนี่ยก็ประมาณหกเดือนนะครับผมประมาณนี้นะครับ แต่ ความจริงแล้ว ตัวเครื่องมันจะมีรุ่นอื่นด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่ S สิบเก้า J Pro นะครับมันอาจจะมีรุ่นอื่นอันนี้คือรุ่นที่ถูกสุดนะครับแล้วก็กำลังขุดค่อนข้างที่จะต่ำมากๆนะครับความจริงมันจะมีรุ่นอื่นราคาหลัก สามหมื่น อย่างอย่างเช่น แอล เจ็ด แอล เก้า มันก็มีหลายยี่ห้อมากๆต้องลองไปศึกษาดูนะครับแต่ว่าเอ่อคอสอาจจะสูงหน่อยเครื่องอาจจะประมาณ ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แสน สองแสน สามแสน สี่แสน ประมาณนี้แต่กำลังขุดค่อนข้างที่จะเยอะบางทีเราอาจจะเสียบ กำไรที่ได้มาอาจจะเยอะประมาณนี้นะครับอาจจะวันนึงอาจจะได้เป็นหลักหมื่น สองหมื่น อันนี้ก็แล้วแต่ถ้ามีไฟฟรีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า เป็นเครื่องรุ่นเก่าๆของผมเนี่ยขุดยังไงก็ไม่ได้ค่าไฟไม่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้กำไรนะครับต้องมีโซล่าช่วยเท่านั้นนะครับผม หลักๆเลยประมาณนี้นะครับแต่ว่าคำแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะเครื่องพวกนี้มันเสียงดังมากๆนะครับผมถ้าใช้เป็นพัดลมเดิมของเครื่อง S สิบเก้า J Pro เนี่ยเสียงค่อนข้างจะดังเพราะเป็นพัดลมเทอร์โบนะครับผมผมก็เลยลงทุนซื้อเพิ่มหนึ่งตัวก็คือจะเป็นพัดลม เป็นเป็นโบอย่างเงี้ยครับมันมันจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย บาทนะครับที่ผมซื้อมาในออนไลน์มานะครับแสดงว่าเครื่องนี้ต้นทุนรวมๆผมตีคร่าวๆแบบสูงเลยประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ ก็ลองมาดูกันครับว่าจะคืนทุนกี่เดือนนะครับผม เดือนแรกเราได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทแล้วอันนี้คือผมไม่ค่อยได้ขุดนะขุดบ้างไม่ขุดบ้างนะครับขุดเท่าที่ไฟเหลือ รายได้อยู่ประมาณนี้นะครับก็เผื่อจะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังจะมองหา ช่องทางในการหารายได้เสริมนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมลองดูครับ